พามาชมบนลานกลางเต็นท์ภูหินร่องกล้าครับ วันนี้ผู้คนมากางเต็นท์เยอะแยะครับเพื่อ ไปดู ดอกพญาเสือโคร่ง ที่ภูลมโลนะครับเลยมาพักที่ที่ ดูบรรยากาศครับ ดูเต็นท์นะครับ พาดูเต็นท์ที่กลางเยอะแยะเลย ผู้คนหนาแน่นมากครับ วันนี้ เต็นท์ก็มีหลากหลายชนิดครับทั้งเต็นท์ใหญ่เต็นท์เล็ก ผู้คนมากางเยอะแยะ นะครับเพื่อไปดู ไปเที่ยวที่ บริเวณ อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้า แล้วก็ไปเที่ยวชมภูลมโล ช่วงนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ดูไปนะครับจะชมไปแต่ละเต็นท์หลากหลายหลากชนิด ผู้คนมาเต็มลานเลยวันนี้ สอง อากาศหนาวเย็นครับ อากาศหนาวเย็น บนลานกองเต็นท์ก็หนาวเย็นมาก ชมกำลังพระอาทิตย์กำลังขึ้น เยอะแยะมากนะครับ เต็มลานเลย กางเต็นท์เยอะแยะเลยวันนี้ ช่วงเช้าอยู่นะครับ คนบางคนก็ตื่นแล้ว บางคนก็ยังไม่ตื่นครับ ดูเต็นท์เยอะแยะเลย
ใช้แก้วตัก เพราะว่ามันเย็น เอาลงมาไว้นานแล้ว
กำลังปรุงอาหารครับ อาหารเช้า สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยูทูบเบอร์คนหล่อ
<laughs> ขอบคุณนะครับผม